และยะโฮวาห์ตรัสกับโมเสว่าบัดนี้ดูสิ่งที่เราจะทำกับเฟโรห์เพราะด้วยพระหัตถ์อันแข็งแกร่ง เขาจะปล่อยเขาไปและด้วยพระหัตถ์อันแข็งแกร่งเขาจะขับไล่เขาออกจากแผ่นดินของเขา และเอโลฮิมตรัสกับโมเสและกล่าวแก่เขาว่าเราคือยะโฮวาห์ และเราได้ปรากฏแก่เอบราฮัมแก่ยิแชกและแก่ YAAQOB ในฐานะ El ชดายและด้วยพระนามของเรายะโฮวาห์เราไม่ได้เป็นที่รู้จักแก่เขาหรือ และเราได้สถาปนาพันธสัญญาของเราไว้กับเขาด้วยเพื่อให้แผ่นดิน KENAN แก่เขาแผ่นดินแห่งการอาศัยของเขาซึ่งเขาได้อาศัยอยู่ และเราได้ยินเสียงครวญครางของบุตรแห่ง YISRAEL ซึ่งชาวมิสราเอลกำลังกดขี่เป็นทาสและเราได้ระลึกถึงพันธสัญญาของเรา เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่บุตรแห่ง YISRAEL ว่า เราคือยะโฮวาห์ และเราจะนำเจ้าออกจากภาระของชาวมิสราเอลและจะช่วยเจ้าให้พ้นจากการเป็นทาสของเขาและจะไถ่เจ้าด้วยพระกรที่เหยียดออกและด้วยการพิพากษาอันยิ่งใหญ่ และจะรับเจ้าเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นเอโลฮิมของเจ้าและเจ้าจะรู้ว่า เราคือยะโฮวาห์เอโลฮิมของเจ้าผู้นำเจ้าออกจากภาระของชาวมิสราเอล และเราจะนำเจ้าเข้าไปในแผ่นดินซึ่งเราปฏิญาณว่าจะให้แก่เอบราฮัมแก่ยิแชก และแก่ YAAQOB เพื่อมอบให้เจ้าเป็นมรดกเราคือยะโฮวาห์ และโมเสจึงกล่าวดังนั้นแก่บุตรแห่ง YISRAEL แต่เขาไม่ฟังโมเสเพราะจิตใจท้อแท้และการเป็นทาสที่หนักหน่วง และยะโฮวาห์ตรัสกับโมเสว่า จงเข้าไปพูดกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งมิสราเอลให้ปล่อยบุตรแห่ง YISRAEL ออกจากแผ่นดินของเขา และโมเสกล่าวต่อหน้ายะโฮวาห์ว่าบุตรแห่ง YISRAEL ไม่ฟังข้าพเจ้าแล้ว ทำไมฟาโรห์จะฟังข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีริมฝีปากที่ไม่เข้าสุนัต และยะโฮวาห์ตรัสกับโมเสและอาโรนและให้พระบัญชาแก่เขาสำหรับบุตรแห่ง YISRAEL และสำหรับฟาโรห์กษัตริย์แห่งมิสราเอลเพื่อนำบุตรแห่ง YISRAEL ออกจากแผ่นดินมิสราเอล เหล่านี้เป็นหัวหน้าเรือนบรรพบุรุษของเขาบุตรชายของเรยูบีเอนบุตรหัวปีของ YISRAEL คือแฮโนและแพลุเฮสเรนและคาเมเหล่านี้เป็นตระกูลของเรยูบีเอน และบุตรชายของ SHIM อ่อนคือ YEMUEL และเยมินและฮาและยคินและโซฮอและ SHAUL บุตรชายของหญิง KENAANITE เหล่านี้เป็นตระกูลของ SHIM อ่อน เหล่านี้เป็นชื่อบุตรชายของลูวีตามชั่วอายุของเขาคือแกชอนและเคแฮและเมรีและอายุของลูวีเป็น137ปี บุตรชายของแกชอนคือลินีและ Shimi ตามตระกูลของเขา และบุตรชายของเคฮตคือมเรมและยิชาและฮิเบรนและ Uzziel และอายุของเคฮตเป็น133 ปี และบุตรชายของแมรีคือมอลีและมชิเหล่านี้เป็นตระกูลของลูวิตามชั่วอายุของเขา และอัมรมรับโยกเบตน้องสาวของบิดาเขาเป็นภรรยาและนางคลอดบุตรให้เขาคืออาฮารอนและโมเสเฮและอายุของอัมรมเป็น137 ปี และบุตรชายของยิชาคือคอเรและเนเฟกและซิครี และบุตรชายของ Uzziel คือ Mishael และเซฟนและซิตรี อาฮารอนรับอิเลชิบบุตรสาวของอัมรดับน้องสาวของนอชอนเป็นภรรยาและนางคลอดบุตรให้เขาคือเนแดบและเบฮู Elazar และเตมอ และบุตรชายของคอรคือเซอร์เอลคานอและบิยอสฟเหล่านี้เป็นตระกูลของชาวคอรทีส และ Elazar บุตรชายของฮารอนได้รับหนึ่งในบุตรสาวของ Putiel เป็นภรรยาและนางได้คลอดบุตรชายชื่อพันเฮส ให้แก่เขาเหล่านี้คือหัวหน้าบรรพบุรุษของชาวลูวิตามครอบครัวของพวกเขา นี่แหละคืออาโรนและโมเสสซึ่งพระเยโฮวาตรัสแก่พวกเขาว่าจงนำบุตรหลานของอิสราเอลออกจากดินแดนมิตรายิมตามการแบ่งส่วนของพวกเขา พวกเขาเป็นผู้ที่พูดกับเฟโรห์กษัตริย์แห่งมิสราเอลเพื่อนำบุตรทั้งหลายของ Yisrael ออกจากมิสราเอลนี่คือโมเสสและอาโรน และต่อมาในวันที่ยะโฮวาตรัสกับโมเสสในแผ่นดินมิสราเอล ยะโฮวาตรัสกับโมเสสว่า เราคือยะโฮวาจงกล่าวกับเฟโรห์กษัตริย์แห่งมิสราเอลทุกสิ่งที่เราบอกเจ้า และโมเสสกล่าวต่อหน้ายะโฮวาว่าดูเถิดข้าพระองค์มีริมฝีปากที่ไม่ได้เข้าสุนัตแล้วทำไมเฟโรห์จึงจะฟังข้าพระองค์